แต้มที่สองครับ หมายใกล้ๆกันเลยครับ นี่ฮะ ก็ได้ตัวครับนะ นี่ฮะ สวยงามเอาหลุดพอดี อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านขายอุปกรณ์ตกปลา Fishing Station ผลงานจากน้าทิง Fishing สายฮานะครับ ผลงานน้าทิง Fishing สายฮานะฮะ รอกเอ็นทะเลปี สองพันสิบสอง ครับ นี่ฮะช่อนหลุดพอดีครับ แต้มที่สองครับนะ จริงๆแล้วแต้มที่สามนะฮะผมปล่อยไปตัวหนึ่ง อ่านี่ฮะ ยอดครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะร้าน ตกปลาร้านขายอุปกรณ์ตกปลา ที่มีคุณภาพทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วส่ง ไม่ว่าจะเป็นรอกจะเป็นคันนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน Fishing Station ชั่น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  ผมจะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย <laughs> Fishing Station หรือ Station Fishing นี่นะ เป็น Fishing Station แล้วกัน ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับนะนะผลงานของน้าทิง Fishing สายห้าครับ ยอดครับ
Okay. Yeah.